สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดเหตุผลที่สมปองต้องกลับไปบวชอีกครั้งหลังเพิ่งสึกมาเมื่อไม่นานเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับนายสมปองนครไทยสงฆ์ล่าสุดทิดสมปองได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการตีท้ายครัวทางช่องสามโดยมีช่วงหนึ่งพิธีกรถามว่าไม่มีโอกาสกลับไปบวชอีกแล้วทิดสมปองกล่าวว่าหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้บอกสุดท้ายบั้นปลายต้องกลับไปบวชอาจทำทุกอย่างเคลียร์แล้วลูกโตแล้วมีทุกอย่างให้เขาแล้วตอบแทนสังคมที่ตั้งใจผมอาจเป็นหลวงตาหลวงปู่แก่ๆเทศสอนคนถามคิดถึงพระเหลืองไหมทิดสมปองตอบทันทีว่ามากครับผมจะแตกต่างจากน้องเพราะสิบกว่าปีที่แล้วคิดจะสึกตามเพื่อนคนจะด่าว่าไม่ผิดหวังกะจะปิดเฟซทิ้งโทรศัพท์ไปอยู่กับแม่เงียบๆพอเพียงไม่คิดว่าจะมาเป็นแบบนี้มีนักข่าว สี่สิบถึงห้าสิบ คนมารอสัมภาษณ์ตอนนี้ผมต้องตั้งทีมเซ็นสัญญามีทนายมีคนให้คำแนะนำเพราะผมไม่รู้เรื่องท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ